น้องมิม น้องยาย่าสบายดีไหมคะ
น้องยาย่าเหรอคะ น้องยาย่าไม่ค่อยสบาย น้องมิมเพิ่งพาน้องยาย่าไปผ่าคลอดมา น้องยาย่ามีลูกถึงตั้งห้าตัว แต่น่าเสียดายน้องยาย่าไม่ค่อยแข็งแรง เลยเหลือลูกแค่ตัวเดียว คือน้องโบกี้ค่ะ
หูน่ารักจังเลย สีขาวสะอาด
จริง จริงด้วย
แล้วน้องโยชิล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ซนมากกินเก่งด้วย
เอ้าแล้วเรื่องสุขภาพล่ะ
โธ่ถ่ายก็เหลวแถมยังมีเลือดด้วย ดูสิคะ หน้าหงอยเลย
อืมสงสารจังเลย
ใช่จริงด้วย แล้วน้องยูมิของเธอล่ะจ๊ะน้องโย
อื้อหือนี่นะจะบอกให้เราว่าไม่เจ็บไม่ป่วยเลยแหละ
ทำไมถึงไม่เจ็บไม่ป่วยเลยล่ะจ๊ะ
เขากินผักนะกับสมุนไพร
และสมุนไพรที่น้องยูมิกินคืออะไรอะคะ
ต้นข้าวสาลีค่ะ
โอ้โห ว่าแล้วทำไมไม่เจ็บไม่ป่วย
แต่ก็ดื้ออยู่
เออพอดีว่าพี่คิมจะไปซื้ออาหารให้โยชิ โยชิอาหารหมดเกลี้ยงเลย พี่จะไปซื้อที่ร้านเพชรช็อปใครจะไปกับพี่ไหมคะ
งั้นเราขอไปด้วยสิ
เราขอไปด้วย
ได้เลย ลุย
เย้ ไปกันเลย
โอ้ยโยชิหิวแล้ว
โอ้โห พี่คิม ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยคะ
นี่จ้ะ อาหารสุดพิเศษ เหมาะสำหรับน้องโยชิ ก็คือ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้เขา แล้วของน้องมิมล่ะจ๊ะ
นี่ค่ะ อาหารสูตรสำหรับน้องแมวสูตรนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของนมเยอะหน่อย จะช่วยบำรุงทั้งยาย่าและโบกี้ เหมาะสำหรับแม่แมวและลูกแมว แล้วของน้องหยกล่ะคะ มีอะไรบ้าง
อ๋อ นี่ค่ะ เป็นอาหารสำหรับน้องแมวที่กำลังเจริญเติบโตในวัย สี่ เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ
นี่ค่ะอาหารของน้องๆของ
อาหารของน้องๆของเรา
อยากกินไหมโยชิ อร่อยนะ อยากกินต้องทำตัวดีๆนะคะ เข้าใจไหม ยังมีอาหารเสริมเบลลอตตากัตโต้รสทูน่าไก่ไก่ไก่
ส่วนของน้องหยกเป็นทูน่าเยลลี่หน้าไก่สามชั้น
ส่วนของน้องมิมเป็นทูน่าปลาซึระสึ
ยังมีนะคะ นมแพะค่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ย
ส่วนของน้องหยกนะคะ เป็นชามข้าวสีสด ใส่เล็บแล้ว
แล้วก็ส่วนของน้องมิมนะคะ เป็นอาหารเปียกสำหรับน้องแมว น้องหยกพี่ครีมลืมอะไรไปหรือเปล่า น้องมิมอุตส่าห์ไปเลือกให้ นี่จ้ะทรายแมว รุ่นนี้นะใช้ดีดี มีสีขาวสะอาดสดใส และก็ยังมีกลิ่นที่หอมอีกด้วย มีทั้งกลิ่นเลมอนและกลิ่นแอปเปิ้ลนะ
ทำไมน้องมีมถึงเลือกกินเลมอนล่ะคะ
ก็เพราะว่ามันสดชื่นดีอะค่ะ น้องมิมชอบเลมอน
เพราะอย่างนี้นี่เองถึงแมวเขาชอบกินเลมอนกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องทีมีเซอร์ไพรส์น้องๆทั้งสามตัวค่ะ แถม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 นี่ค่ะของเล่น โดยเฉพาะอันนี้นะคะ น้องน้องโยชิชอบมากเลยค่ะ ดูเห็นไหมคะนี่ๆเห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ย
ยู นิโต้ชอบค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยเขาชอบเล่น